ครับ ขมักเขม้นกันใหญ่นะครับ ลอยสาย มาลุ้นกันครับ ลอยสายของเราในวันนี้นะครับ เหยื่อก็หายากยากกับทีมงานปลาป่นครับ
ว่าจะหาอินทรีไปป่นสักตัววันนี้ น่าจะได้ป่นอยู่นะ
จะได้ป่นอ่ะ จะได้ไม่ได้เดี๋ยวมาลุ้นกัน จะเป็นยังไงครับ อันนี้หัวหน้าทีมกำลังปล่อยครับ คันเหลืองๆเนี่ยเขาทำสถิติไว้แล้วนะ ดูวันนี้ดูดิลายไหนจะออก เหยื่อก็หายากยากปลาแดงอะโอ้โหตัวเท่าฝ่ามือ
และวัน
ครับเหยื่อของเราที่ใช้นะครับ เหมือนเดิมนะครับปลาทรายครับ จับไปข้างหนึ่งไม่จับปลาถูกแล้ว ครับ ไม่ ใช่ถูก ไม่
อันนี้เลยเหรอ
ครับ เฉียงเฉียงเฉียงโอเคครับ การที่เราจับหัวเข้าหาตัวกันมันกระโดดลงน้ำตัวกลางปล่อยครับ ตัวกลางปล่อยเลย
เอานี่เลย
ครับเอาสามทางเกี่ยว ดูดิมันซ้อนกันเอานี่ออกโอเคเอาใช่ไอตัวกลางปล่อยมันไม่อย่าไปเกี่ยวตรงโคนหางนี่คีบข้างหลังสุดนี่
นี่เลยนะ
เฮ้ยอย่าไปคล่อมนี่เอาเกี่ยวเข้าไปให้มันฝังคีบข้างล่างเลยแล้วก็งัดขึ้นเลยครับโอเคปล่อยไปตัวกลางปล่อยเพื่อที่ว่าส่วนมากเบ็ดมันปลามันจะกินเบ็ดตัวบนนี่แหละ
นี่แหละตัวดี
อ่ะไปอีเหลืองโสตายครับ <laughs> มาลุ้นกันครับ
ปลามันมารยา
นะครับด้านหลังนู่นตอนนี้เรากำลังนะครับ เสกคาถาใครมีคาถาดีก็เสกลงไปนะ
หาปลาเหยื่อครับ
บรรยากาศพอเสร็จยัง ตั้งเบรกให้มันพอดีเด้อเหมือนเดิมเด้อส่วนด้านหลังก็จะเป็นมือเชฟของเรานะครับครับต้มยำปลานี่โอ้ยเชฟของเรานี่แจ๋วเราทำการปล่อยอยู่นะครับ ปล่อยเสร็จเราก็จะกินข้าวกันนะครับเราค่อยมาลุ้นด้วยกัน ผลงานเราจะเป็นแบบไหนนะครับ
อย่างดี
นะครับ หลังจากที่เราปล่อยกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการนะครับ
บอล
กินข้าวนะครับ กับบรรยากาศนะครับ มาลอยสายแล้วก็ทำเมนูกับข้าวกินกันนะครับ เติมพลังกันก่อนนะครับ เหยื่อก็หายากยากนะครับ มากินด้วยกันครับ อือหือกับบรรยากาศ สุดยอด กินข้าวชมพระอาทิตย์นะครับ ไม่ใช่แสงจันทร์
ตอนเรากินข้าวนี่แหละ
รีบๆกิน เดี๋ยวปลาฉวยนี่ผมว่าในกระจาย ผมว่าวงแตก ไม่ต้องมาสนใจ นั่งกินแบบไม่รู้ไม่ชี้ ไม่รู้ไม่ชี้ ปลาไม่กินเรากินกันก่อน ครับ บรรยากาศใช้ชีวิตในเรือนะครับ ง่ายๆ ท่ามกลางนะครับ มาลอยสายนะครับ แล้วก็กินข้าวนะครับ ช่วงระหว่างที่เรารอปลาจะมาฉาบมาฉวยนะครับ กินไม่กินก็ว่ากันอีกทีนะครับ ช่วงนี้เรามากินข้าวกันก่อน กินข้าวครับ
เกือบลืม
<laughs> กินข้าวด้วยกันครับ ใช้ชีวิตในเรือง่าย ๆ นะครับ เดี๋ยวยังไงก็เราก็จะกินข้าวไปเรื่อยๆ นะครับ ชมบรรยากาศ ไหวไหมโอ ครับ ชมบรรยากาศสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันไปนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ชมอีกทีนึงนะครับ ว่าผลงานเราจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ครับ นะ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ได้ไม่ได้ตัว เดี๋ยวจะว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ หิวข้าวใหญ่แล้ว